เอาครับเอ้ย
จิ๊บหาย สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจวันเวลานี้ขณะนี้
เบิ่งแน่ล่ะ
น้ำมวน
เสนอตอน
งัวงัวก็ได้นวดพร้อมมัน
อืม งัว
<laughs>
ตามธรรมดางัวหน่อยมันสิ
ที่ละ
อี พีสองครับ
รำคาญ อันนี้มันสิ้นล่ะ
เบิ่ง
อืมมันมัก
เบิ่งได้หน่อยครับงัวผม คุณหยอกกันปันเจียว
มันสิ้นล่ะ
อืม เหยียบหน้าเหยียบหลังนวดให้งัวอยู่บัดนี้
อืม
<laughs>
ธรรมดางัวมันสิรำคาญแล้วอันนี้
แม่นเลย
มันอยู่นำกัน
ส้นพ่อผมแล้ว
อยู่นำกันจนรู้
<laughs> รำคาญโดดขึ้นเลย ผมได้นักร้องนะครับเด้อสิมีปั้นน้องกันเป็นนักร้อง
เดี๋ยวสุภาพเรือ
เอาเอาเนื้อไปเลย ผมสัตว์ให้เลย
แต่ว่าละแต่ว่าคนติดโควิดหลายหลายบ่อยากให้ไปใส่
แม่น
กลุ่มบ่น้อยส่งนั่นแม่นเบิด
แต่บ้านข่อยปลอดภัยไม่เป็น
ก็บ่ฮัดอันนั้น
เออกับบ้านอันนี้ปานใดดอก
มา ก็ย้านอื้อก็ย้านเจ้าของ
แม่น
กะย่านไว้ละ
อือย้านเจ้าของติดย้านไปแพร่หมู่นำ
ดีแล้ว
โอ้ย
นั่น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 
โอ้ยครับมาเห็นภาพมหัศจรรย์เลยครับ ขี่งัวครับ
ปวดม่วนคักปวด
อันไม่ใช่ภาพเลี้ยงกันว่า
แม่น
โอ้ยวันไฟสะดอก
น้องจอมทัพนี่ล่ะ
จำทับ
จักมีภาพมียายต่อย
อืมใหญ่ต่อยน่ะน้ำกันใหญ่น้ำกันเบิด
อยู่นำกันซุมื้อ อืม
ใหญ่น้ำเบียอ่อนกับพ่อ
เหลือแปดซะแม่ไม่เชียวเหลือแปดหมื่นเหลือแปดหมื่นหาเด้อรถไถเนี่ยจ่ายสดอีกประมาณเดือนหนึ่ง
จ้า จ้า
ผมแยกก็พวกนี้ก่อนเด้อ <laughs>
แงกทั้งนี้ทั้งนี้ก็แงกหาผู้เลี้ยงคือกันแหล้ว
โอ้โอ้ตาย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 เอาจังซี่ติล่ะซื้อไว้